สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับแอป zepeto นะคะ วันนี้นะคะหนูก็จะมาสอนเก็บเหรียญแบบง่ายๆนะคะ โอ้โหแค่นี้ก็ได้รางวัลแล้วเหรอ โอเค ก็คือว่าทุกครั้งที่เราเข้ามาในแอป zepeto นะคะ ก็คือว่ามันก็จะมีแบบก็คือว่าเรามาที่แบบเหรียญฟรี แล้วก็จะมีลุ้นสูงสุด 1,000 เหรียญต่อวัน ก็คืออันนั้นเราก็บอกไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูว่าได้เกลือหรือเปล่า ฉันอยากได้เพชรมากเลย เกลือนะคะ โอเค แล้วก็มาที่ quest นะคะ นี่นะคะ ก็คือว่าเราไม่ต้องแบบกดไปทันทีนะคะ เพราะว่าบางครั้งเราก็ทำไม่ได้นะ เราแค่กดไปที่ข้ามนะคะ แต่ว่านี้เราจะไม่ทำให้ดูนะคะ เพราะว่ามันจะมีโฆษณาแล้วเราขี้เกียจไปตัดนะคะ นี่นะคะก็คือสำหรับคนที่ไม่เห็นว่าข้ามตรงไหนนะคะ เสียงอาจจะแบบบีบี้นิดนึงนะคะ เพราะว่ามีน้ำมูก นี่นะคะ โอเค ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวว่าทุกคนนะคะจะเอาเหรียญมาจากการเล่นแมปอันนี้นะคะ มันก็ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเล่นให้ทุกคนดู มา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 โอเค นี่นะคะพอเราเข้ามาแล้วเราก็กระโดดมาที่ตรงนี้นะคะ มีคนเล่นแค่สองคนเองไม่เป็นไรนะคะเราเล่นหนึ่งคนก็ดีโอเค เราแค่รอเวลานะคะ มันไม่มีคนเล่นข้างล่าง ถ้าเกิดเป็น Roblox นะคะน่าจะง่ายกว่านี้ อันนี้มันจะแบบกระโดดแบบไม่ได้ยาวมาก กระโดดไม่ได้ยาวมากนะคะโอเคมีคนเข้ามาเยอะมากกี่คนเลย แล้วก็มาตรงนี้นะคะ มันก็จะแบบเราก็จะไปนะคะ ก็ให้ทุกคนมาที่ตรงนี้ สีขาวๆนี้คือห้ามโดน โดนแล้วมันจะเป็นอะไรไม่บอก นี่มันจะได้ ก็คือถ้าเกิดเราเจอหนึ่งเหรียญเราไปดูหนึ่งเหรียญตรงนั้น ก็คือมันก็จะเท่ากับสามเหรียญนะคะ สำหรับคนที่ไม่รู้ โอเค ยาก ก็ยาก อะเฮือยากจะยาก โอ้ my god ยากจริงๆ โอเคทุกคน และเงินมันก็จะมาอยู่ในนี่เราแล้ว เห็นไหม ก็คือว่าทุกครั้งที่เราเข้ามา มันก็จะมีเงินเข้านะคะ เราก็มีแบบหลายรหัสนะคะ แต่เราจะไม่ไอ้นี่รหัสให้ดูแล้วนะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะตัดยากขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะคะ นี่นะคะ ID 54326 นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นช่องที่เรารักนะคะ โอเคก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดี